อาการเป็นอย่างนั้นก็ไม่มีใครอยู่เลย บ้านนี้ก็อยู่สภาพนี้เลยเหรอ
แต่ก่อนแต่ก่อนเขาจะกั้นเขาจะกั้นกั้นหมด นี่พ่อแกรื้อฝาออก แต่เสียชีวิตไปแล้ว ปีตรงนี้ก็บ่อย
ผีโพงผีกระสือ
จ้ะ จ้ะแกจะเห็นบ่อยแกเห็นทางนู้นแกเห็นบ่อย
อันนี้ข้างหลังนี่คือที่
แกก็ไว้ให้ไก่กินเลย บางบางทีแต่บางทีแกก็เกี่ยวเอาถ้ามันสวยสวย
อืม เขา
กลัวดินั่นก็กลัวเขากลัวโดนแบบเดินมาอย่างนี้เขาต้องมืดๆเนี่ยจะไม่ไม่ออกเลยนะออกจากบ้านเขากลัวกัน
อืม อืมคือก็ไม่กล้าผ่านตรงบ้านนั้นเลย
ค่ะ ค่ะเนี่ยตรงนี้เขาก็ไม่กล้าผ่านนะ เขาก็กลัวกัน
อืม
ให้เขามาสัมผัสให้ดูว่ามีจริงไหมตรงเนี้ยทำไมคนตายบ่อยจังเลยเส้นทางเนี้ยอยากรู้ว่ามันจริงไหมเพราะว่ามีของไม่ไม่ดีอยู่แถวนี้เยอะเขาว่าสิ่งที่ไม่ดี
อืม อืม อืมอันในสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยตอนนี้ชาวบ้านเนี่ยรู้สึกยังไงกับสิ่งเหล่านี้
ค่ะ รู้สึกว่ากลัวกลัวกันนะล่ำลือกันว่าน่ากลัวมากเลยถนนเนี้ยน่ากลัวคนตายเยอะแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม อืม
เป็นแรกแกไม่ทำงาน แกจะไม่ทำอะไรเลย แกกินแล้วก็นอนแล้วก็
แล้วคิดว่าเป็นเพราะอะไร
ตอนแรกก็นึกว่าแกกับข้าวหุงข้าวแกก็ไม่หุง ก็นึกว่าแกประชดผัว ที่เขาไปดูนู่นดูนี่เขาบอกว่าไม่ออกนะแต่ก่อนแกอ่านหนังสือแต่จำอะไรแกจำได้อยู่แต่ นั้นแกบางทีแกก็พูด
แล้วแกได้กลับไปบ้านที่กระท่อมอีกไหมครับ
ไม่เคยไปค่ะ
ตั้งแต่สี่ห้าเดือนที่พามาอยู่เนี่ย
จ้ะ
พุทธ หิวข้าวยังครับ หัวไม่ตัวร้อนเหรอฮะ ไม่ปวดหัว คิดถึงลูกไหม วันนี้
วัดร้างผี
รอบแรกแกก็ หลวงตาก็บอกว่าพอก็กลับบ้าน ก็ไปไปติดต่อกันหลายวันอยู่ แกก็ร้องแบบกรีดหลายวันอยู่งั้นแหละ
อืม
แรกก็คิดว่า หรือว่าแกจะโดนของของแบบ เขาบอกว่าของลมเพลลมพัดอะที่ว่าแกอยู่แถวนี้แบบ คนตายโหงอะไรก็เยอะเงี้ยคิดอย่างงั้นทีนี้พอไปหลวงตาหลวงตาบอกว่ามันเป็นของที่เขาเลี้ยงแล้วเขาปล่อยทิ้ง เจ้าของที่นี่หลวงตาเขารักษาแบบแกอยากรู้ว่าของใครแกก็เลยแบบว่ามัดมัดไว้ในตัวแก ก็บอกถามว่า ของใครชื่ออะไรงี้แกก็ไม่ยอมบอก
អាណាឡាកូណា
จำจะมา
เอ็มเลย กันนายยังเปาะบอกเนี่ยอยู่กันเนาะ โอ้ยชื่อ ก็จวน มันก็โซ่เลยน่าน่ะน่ะโถ โซ่เรื่องมา เฮ้มามา.